ตอนนี้เราอยู่ใน hospitel วันที่2แล้วเราก็เลยไม่ได้ออกไปรีวิวกาแฟอะไรที่ไหนนะครับ เช้าแล้วอยากกินกาแฟแก้วหนึ่ง เรามารีวิวกาแฟ ใน hospitel แล้วกัน อันนี้ มีแค่นี้แหละ ไม่ต้องอธิบายเยอะ14 วัน คิดถึงกาแฟที่บ้าน นมก็ไม่มี ขอใจหน่อยนะ ได้แล้วครับกาแฟ เมื่อเช้าเขาเรียกลงไปเอ็กซเรย์ปอดแล้ว ก็ รอผล คิดว่าน่าจะโอเคแหละไม่เป็นไร ตั้งแต่มาอยู่ยังไม่ได้กินยาอะไรกินแต่ฟ้าทลายโจรกับ ยาที่ภรรยาให้มา กินไปก่อน ประมาณนี้